ฮาลาลจานอร่อยสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มารีนาค่ะ เจ้าของร้านอาหาร Gethug อาหารเวียดนามฮาลาลค่ะ ชื่อร้าน Gethug นะคะ ก็เป็น Get Hug แบบมากอดกันนะคะ hug แบบ hug กอดนะคะ เหมือนกอดผักรักสุขภาพนะคะ แล้วก็เป็นสโลแกนแบบ healthy and delicious ก็มาจากแบบสุขภาพดีด้วย แล้วก็ต้องอร่อยด้วย ก็ต้องมาคู่กันค่ะ ตอนเปิดนี่คือก็ประมาณ 3 ปีมาได้แล้วค่ะ แล้วเปิดสักพักหนึ่งก็ลูกค้าดีตอบรับดีลูกค้าเยอะ ความพิเศษของร้านนะคะ ก็คือโดยเฉพาะตัวแหนมเนืองเนี่ยคือเราเป็นต้นตำรับแท้ๆแล้วก็เป็นฮาลาล100%นะคะเราก็ทำแบบไขมันต่ำเน้นสุขภาพด้วย อยากเชิญชวนให้ลองมาทานอาหารเวียดนามดูนะคะ เป็นอาหารเวียดนามต้นตำรับเวียดนามแต่เป็นรสชาติแบบไทย สุขภาพดีด้วยอร่อยด้วยแน่นอนค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับพี่มารีนานะคะเจ้าของร้าน Gethug ค่ะสลามอะลัยกุมค่ะ
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
พี่มารีนาคะวันนี้เราจะทำเมนูอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านได้รับชมกันดีคะ
วันนี้ ค่ะวันนี้จะเป็นพิซซ่าฮาลองเบย์นะคะ จะเป็นพิซซ่ากรอบเวียดนามค่ะ
อืม
มันจะเป็นแผ่นกรอบของเวียดนามนะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ
จะเป็น เริ่มจากที่เป็นแผ่นนะคะ จะเป็นแผ่นเล็กๆนะคะ เรามาทอดแล้วมันก็จะบานใหญ่เลย แล้วก็แผ่นข้าวเกรียบจะเป็นข้าวเกรียบเวียดนามแท้ๆนะคะ แล้วก็งาขาวงาดำอะค่ะ จะหอมงาอ่อนๆ จะกรอบมากค่ะ <laughs> แล้วเราก็จะมาใส่ไส้ก่อนนะคะ เริ่มต้นไก่สับนะคะ ผัดกับซอสสูตรเราก็จะมีซอสหอยนางรม ซอสถั่วเหลืองอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบได้เลยค่ะ ใส่พริกไทยนิดนึง
เราก็จะมีต้นหอมด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใส่ผัดต้นหอมเพื่อความหอมนะคะ เราก็จะโรยกับไก่ยอนะคะ เป็นไก่ยอชิ้นเล็ก
อันนี้ทำไมเราถึงใช้เป็นชิ้นเล็กๆอะคะ
เพื่อลูกค้าจะได้ทานได้สะดวกนะคะ จะเป็นแบบ
อืม
จะได้เคี้ยวง่ายเหมาะกับหน้าพิซซ่าค่ะชอบเลย
ค่ะ ไก่ยอนี้เอาไปลวกมาแล้วใช่ไหมคะพี่
ค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาเตรียมตัวแผ่นหม้อนะคะ
ตอนนี้ไอร้อนมาแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำแผ่นที่ไว้บนหน้าพิซซ่ากันใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะนี่จะเป็นหม้อเวียดนามต้นตำรับเลยนะคะ ถ้าเกิดเราจะไปที่เวียดนามไปดูสตรีทฟู้ดเขาก็จะมีหม้อแบบนี้เลย
ค่ะ อันนี้เราก็ใส่แป้งลงไปนะคะ ตอนเปิดไฟนี่คือเราต้องรอให้มันร้อนก่อนไหมคะหรือว่า
ใช่ค่ะ คือว่าให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งให้มีควันก่อน แต่พอเราจะเริ่มทำเราก็ต้องเร่งไฟ
เดี๋ยวรอ
แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ1 นาทีได้ค่ะ
เมนูนี้เป็นเมนูหลักหรือว่าเป็นเมนูทานเล่นของคนเวียดนามอะ
จริงๆก็ได้ทั้งสองแบบนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนูหลักเขา แต่เขาจะเป็นหลักทานกับปากหม้อหรือว่าข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ พอแป้งเริ่มสุกแป้งจะพองนะคะ แล้วเราก็เป็นไม้ไผ่นะคะ ลดนิดนึง ลดไฟนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาด้านหนึ่งเนี่ยคือโปะหน้าไปเลยค่ะ
อ๋อเหมือนแค่เราเอาไม้ไปช่วยยกขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วส่วนอีกข้างนึงเนี่ยเราจะทำเป็นแบบใส่ไข่นะคะ
ก็เอาไข่เทไปเลยเนาะ
ค่ะ เราก็เทไข่ไปเลยค่ะ ก็ละเลงไปเลยสุกค่ะจากแป๊บนึงให้ไข่สุกนะคะ นี้เราก็จะเริ่มตัด
นี่
กันก่อนนะคะ จะเป็นแบบ
ใช้ที่หั่นเหมือนพิซซ่า
ค่ะ ก็จะดูจากความเสียงกรอบนะคะ <laughs>
ถ้าได้ยินเสียงคือรู้เลยว่ามันกรอบมากนะคะ
รู้เลยว่ามันกรอบมากค่ะ
เดี๋ยวอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นไส้ที่เราใช้ไข่มา
ค่ะ มันจะเป็นหน้าไข่นะคะ ก็จะค่อยๆยกนะคะ
อันนี้เราก็จะเอาคว่ำลงใช่ไหมคะ
ค่ะ เป็นหน้า
เพราะว่าถ้าสมมติเราใช้ด้านที่มันหงายอ่ะมันจะแห้งหรือว่า
จริงๆก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าเหมือนหน้าเนี้ยจะมีความเงากว่า
น่าทานมากกว่า
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มาตัดเหมือนเดิม
ค่ะ
สำหรับเมนูนี้นี่แนะนำในช่วงเดือนรอมฎอนไหมคะ
เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ เอาเป็นก่อนมื้อหลักก็ได้ค่ะ ก่อนทานอาหารหลักก็ได้ค่ะ
ทานอาหารเป็นเบาๆก่อน
เพราะว่าจะเป็นแบบค่ะ เป็นเบาๆ appetizer ก่อนแล้วก็อันนี้นะคะ เราก็จะใส่ค่ะหอมเจียวค่ะนี่นะคะ ก็จะโรยหอมเจียวนะคะ ช่วยให้แบบกรอบๆเข้าไปอีกอะค่ะ
นี่เราก็โรยทั่วเลย
ลูกค้าก็จะชอบค่ะ
มันจะช่วยให้มีกลิ่นหอมเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ทานกับน้ำจิ้ม หน้าน้ำจิ้มจะมีน้ำจิ้มของเรานะคะ สูตรพิเศษของเรา ก็คือจะเข้ากับหอมเจียวด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะกับเมนูอะไรนะคะพี่
เสร็จเรียบร้อยค่ะพร้อมเสิร์ฟ เมนูพิซซ่าฮาลองเบย์ค่ะ เป็นพิซซ่ากรอบเวียดนาม เป็น signature นะคะ มีเฉพาะร้านที่เราร้านเดียวเลยค่ะ
น่าทานมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่อยากลองทานนะคะก็มาได้ที่ร้านGethugนะคะอาหารฮาลาลเวียดนามนะคะค่ะสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่อยากทานอาหารเวียดนามนะคะก็สามารถมาทานได้ที่ร้านGethugนะคะตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
อันนี้อยู่ถนนศรีนครินทร์ 20 นะคะ ในปั๊มซัสโก้นะคะ
สำหรับใครที่อยากมาที่ร้านแนะนำให้จองผ่านช่องทางไหนได้บ้างคะ
ใช่ค่ะ จะมี Line @Gethug ค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ ชื่อ Gethug ค่ะ
ค่ะและสำหรับคนที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านแนะนำเป็น Delivery
ค่ะ
มีช่องทางไหนบ้างคะ
จะมี Line Man Food Panda แล้วก็ Robinhood ค่ะ
แล้วในช่วงเดือนรอมฎอนมีอาหารเตรียมไว้ให้กับคนมาละศีลอดไหมคะ
ช่วงรอมฎอนนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นโปรโมชั่นพิเศษเป็นเซตโปรโมชั่นนะคะ ได้มีอาหารรวมทุกอย่างในเซตนะคะ มีทั้งแหนมเนือง พิซซ่าปากหม้อก๋วยจั๊บนะคะ ลูกค้าจะเลือกมาเลือกไซส์ได้ค่ะ S M L XL แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าทานที่ร้านนะคะ ก็จะมีอินทผลัมนะคะ แล้วก็ขนมหวานค่ะ
เรียกได้ว่าครบเครื่องเรื่องอาหารเวียดนามเลยนะคะและสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะใครที่ยังไม่เคยทานอาหารเวียดนามอยากให้มาลองทานที่นี่
ที่นี่เป็นอาหารเวียดนามสูตรเวียดนามต้นตำรับแท้ๆนะคะ แต่เรามาทำเป็นรสชาติเข้มข้นแบบคนไทยค่ะ ไม่ต้องกลัวไม่อร่อยค่ะ แล้วก็ได้สุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการต้องขอขอบคุณพี่มารีนานะคะเจ้าของร้านGethugมากๆเลยค่ะที่ให้ทางรายการได้เข้ามาถ่ายทำค่ะ และวันนี้นะคะทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานมอบให้กับทางร้านด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงฮาลาลจานอร่อยหมดเวลาลงแล้ว ดิฉันและพี่มารีนานะคะ เจ้าของร้าน Gethug ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ